สวัสดีครับ วันนี้ Drive Tripper เรามาทดลองขับในสนามออฟโรดกับ Ford Ranger FX4 Max นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดมีการปรับโฉมภายนอกและก็ช่วงล่างด้วยครับ ช่อง AUX 6 ตำแหน่งนะครับ Ford ได้ทำให้ด้วยว่าใช้ทำอะไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกก็คือเป็นไฟ roll bar เป็นไฟกันชนหน้า winch หน้ารถ ไฟส่องด้านซ้าย ไฟส่องด้านขวาและไฟส่องด้านหลังครับ
Station มีทั้งหมดกี่ station แล้วก็ในแต่ละ station เนี่ยเราจะได้ทำการทดสอบระบบอะไรของตัวรถกันบ้างนะครับ
ครับก็เดินไปที่ station เพื่อเตรียมตัวการขับขี่นะครับ ก็จะเห็นนะครับต้องใส่แมส ที่หน้ากากแล้วก็ใส่ที่คลุมศีรษะนี่นะครับ สีขาวนี่ฮะหมวกกันน็อกด้วย มีสัญลักษณ์ฟอร์ดเนี่ยครับ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็จะเดินไปที่จุด
Station แรกนะ จะเป็นการลงเนินชันนะครับ ใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้อ 4 row ก็จะเป็นเรื่องของ Hill Descent ด้วยกด Hill Descent ช่วยด้วยนะครับ ในการลงทางชัน
ครับผม
เดี๋ยวเราจะลงเนินโดยที่ไม่ เอาเท้าวางจับแป้นเบรกเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง Hill Descent เริ่มจับแล้ว ปล่อยเบรกเลยครับ
ครับโอเคปล่อยแล้วครับ
Hill Descent เนี่ยในเรื่องของการจับ นะครับชะลอความเร็วช่วงลงทางชันเนี่ยจะค่อนข้างนุ่มนวลและจับค่อนข้างไวนะครับทำให้เราชะลอลงเนินได้ค่อนข้างดี
ครับ ครับ
นะครับกรณีที่มันจับแล้วจะทำงานแล้วเราสามารถเพิ่มความเร็วได้
ที่บวกนี้ฮะ
ที่บวกได้กดเพิ่มความเร็วได้
ครับผมโอเคครับเป็นเจ้าเดียวใช่ไหมฮะที่สามารถเพิ่มได้
เจ้าเดียวครับตอนนี้ station ต่อไปจะเป็นการควบคุมรถนะครับดู handling นะครับการ slalom นะครับรวมถึงการ lane change นะครับ slalom ครับ handling พวงมาลัย
ไปสบายๆนะครับผม ไม่
โอ้ใส่ตึงเลยครับ
ฮะ
lane change โอเค พวงมาลัยเนี่ยก็เป็นจุดเด่นที่ติดตัวมานะครับของ Ranger เจ้าเดียวตอนนี้นะครับ ออกจากตัวสลาลอมนะครับการควบคุมรถน่ะอันนี้จะเจอ station ที่หินที่สุดละเนินสลับ
Station นี้นะครับก็จะใช้ four low และ diff lock ระบบล็อกเฟืองท้ายหลังครับ
ประสิทธิภาพของโช้คอัพ Fox นะครับในเรื่องของการยืดและยุบนะครับ
ครับ
การให้ตัวที่ดีนะครับรวมถึง
ครับ
ระยะใต้ท้องเนี่ยฮะส่วนสูงของตัวรถที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับมัน256มิลลิเมตรเนี่ยมันแตกต่างจากรถปิกอัพรุ่นมาตรฐานทั่วๆไปนะครับทำให้มุมเงยมุมจากเนี่ยลดการปะทะได้นะครับลดการเสียหาย
ครับ
ขึ้นซ้ายสุด ถ้าพี่ขึ้นต่ำอ่ะมันจะพูดหนักกว่าขึ้นสูง เพราะว่าเขาทำเนินเอียงซ้ายสุดไปก่อน
ขึ้นนะ นี่นะโอเคนะ
ซ้ายสุดแล้วพอนั่นก็เดี๋ยวมันจะบอกให้
ยังไงต่อ
หักขวาหักขวาขึ้นไป
ขวา
เพราะว่าถ้าเข้าตรงกลางมันจะขึ้นไปเลย
ขึ้นเลยนะเข้าเลยนะ ถูกแล้วนะ โอเค
ต่อไปนะครับ
ครับ
เนินเอียง
ครับ
องศาค่อนข้างที่จะเอียงเยอะเลย
ผม ไปทางขวานะ
ขึ้นไปเลยครับหักขวาหักขวา ลักษณะของรถมันจะเอียงให้เราลงแต่เราก็แต่งไปเรื่อยๆแต่งไปง่ายๆขึ้นเลยตรงไปนะดูลายแล้วก็มันจะขึ้นแล้วลงเลยแล้วก็ใช้ Hill Descent ช่วยด้วยเวลาลง แรงกำลังไต่ขึ้นเนินฮะด้วยแรงบิด 500 นิวตันเมตรเนี่ย ไต่สบายๆครับหักซ้าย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 หมดเลยซ้าย ซ้ายซ้าย อันนี้ จะเป็นใช้ 4 High นะใช้ความเร็วต่อเนื่องลงไปประมาณ30แล้วชูดขึ้นต่อชุดเลี้ยวขวาขึ้นต่อแล้วก็ยูเทิร์น จะลองในส่วนของเนินที่สูงที่สุดแล้วแล้วก็ลงเนินสูงสุด
ฮะ ครับผมครับ
นะครับเนินที่เราขึ้นไปมันจะไม่เห็นอะไรเลย
ครับ Hill Descent ปล่อยเลยนะครับ
ปล่อยเลย
ระบบก็จะช่วยในการดึงรถนะครับให้มีความปลอดภัยยิ่งขึ้น นะครับหน่วงกันอย่างมีความนุ่มนวลมากครับแม้ว่าจะมีทางค่อนข้างชันเลยทีเดียว กระจังหน้าสะกดคำว่า Ford ด้วยอักษรพิมพ์ใหญ่ครับ FORD ไฟด้านหน้าเป็นแบบ LED Projector พร้อมไฟขับขี่ในเวลากลางวันครับรวมถึงมีไฟตัดหมอกหน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาให้ด้วยครับไม่ว่าจะสีตัวถังใดนะครับด้านนอกก็จะตกแต่งด้วยสีเทาเข้ม ตรงนี้นะครับตรงที่บังโคลน ด้านข้าง กระจกมองข้าง ด้ามเปิดประตู ไล่จนมาถึงด้านหลังก็ตกแต่งด้วยสีเทาเข้มครับ ขณะที่ กันชนท้ายก็เป็นสีเทาเข้มเช่นเดียวกันครับพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังบันไดข้างได้รับการออกแบบใหม่ครับแยกทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ประตูฝั่งหน้าครับ roll bar สีดำ สติกเกอร์ระบบการสะเทือนนะครับมีการยกสูงขึ้น 20 มิลลิเมตรนะครับบวกกับการตรงนี้นะครับใช้ยาง All Terrain ก็ทำให้ Ford Ranger FX4 นะครับมี ความสูงจากพื้นถนนอยู่ที่ 256 มิลลิเมตรครับ ล้อลอยขนาด 17 นิ้วนะครับ ยาง all terrain KO2 จาก BF Goodrich ครับ ขนาด 265 70 R17 ล้ออะไหล่ก็เป็นยาง all terrain นะครับ แล้วก็เป็นล้ออลอย เรียกว่าถอดสวมแล้วก็เดินทางต่อได้เลยครับ ช่วงล่างสำหรับรุ่นนี้เป็นโช้คอัพของ Fox นะครับ ซึ่งประจำการทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับ โช้คอัพหลังมาพร้อมกับ sub tank นะครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซับแรงสั่นสะเทือน และเพิ่มความทนทานในงานใช้งานแบบออฟโรดแหนบรองรับน้ำหนักก็ได้รับการพัฒนาขึ้นนะครับ ให้เหมาะทั้งการขับขี่แบบออฟโรดแล้วก็รองรับน้ำหนักแบบบรรทุกและการลากจูงบรรทุกน้ำหนักได้ถึง 981 กิโลกรัมและลากจูงได้สูงสุด 3,500 กิโลกรัมครับ อันนี้ทำให้เห็นตัวอย่างว่าสามารถที่จะลากกิจกรรมไปทำกิจกรรมต่างๆ ได้ การตกแต่งภายในเป็นสีดำครับ ตรงนี้เป็นพลาสติก ตรงนี้หุ้มหนังนะครับ แล้วก็วัสดุ soft touch เป็นหนังนุ่มที่เท้าแขนด้านข้าง ด้ามจับประตูก็สีดำ ตรงนี้ออกเป็นสีเทาเข้มนะครับ ที่เปิดประตู แป้นคันเร่งแล้วก็ แป้นเบรกตกแต่งด้วยอลูมิเนียมแบบสปอร์ต เป็นเบาะ manual ครับ เบาะเป็นหนัง ตรงนี้เป็นกึ่งวัสดุกำมะหยี่ ตรงนี้เป็นหนังนะครับ แต่เป็นลาย Kevlar ตรงนี้ก็เป็นกำมะหยี่ ด้านหลังก็เป็นผ้าคล้ายกำมะหยี่ ตัดสลับกับ ลาย Kevlar ตรงนี้เป็นหนังนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์คำว่า FX4 Max นะครับ อยู่กลาง ด้านหลังพอดีเบาะนั่ง กล่องเก็บของตรงนี้ก็เป็นหนัง ข้างในไม่มีช่องเชื่อมต่อ USB นะครับ เป็นกล่องเก็บของแบบ 2 ชั้น ช่องวางแก้วน้ำ ดีไซน์เป็น Ford Ranger เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ ที่หัวเกียร์มีตำแหน่งบวกลบของเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด รุ่นนี้ของ FX4 Max ก็เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ ปุ่ม Start สีดำพวงมาลัยหุ้มหนังครับ เย็บนะฮะ เย็บด้วยหนัง สีเย็บด้วยสีเทา เพิ่มเติมเข้ามาคือช่อง AUX ถึง 6 ตำแหน่ง ดีไซน์ของดอกกุญแจครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เบาะด้านหลังมีช่องเสียบเอกสารครับ ช่องเสียบเอกสารหลังเบาะคู่หน้า ด้านหลังไม่มีแอร์แยกส่วน มีแต่ช่องเสียบไฟ ที่เบาะท้ายนะครับ ก็มี ที่วางแก้วน้ำ การโหนขึ้นที่เสา B นะครับ ที่เสา B ไม่มี ที่จับโหนขึ้นนะครับ มีแต่ด้านบนกระจกตรงนี้ ส่วนฝั่งผู้โดยสารมีที่จับโหนขึ้นครับ เสร็จสิ้นการทดลองขับในเชิงออฟโรดของ Ford Ranger FX4 Max นะครับ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Ford Ranger Raptor โดยมีความโดดเด่นที่ช่วงล่าง และการขับขี่ในเชิงออฟโรดนะครับ กับราคาจำหน่าย 1,189,000 บาท ขอบคุณสำหรับการติดตามผมพิชัยมุนจัด drivetipper.com และ YouTube Channel Drive Tripper สวัสดีครับ